สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจตลาดชมภูบุตรร้อยเอ็ดละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเสาร์ที่ ชาวหน้าเฮาเนาะเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮา อ่ารอฝนแล้วพี่น้องตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็นัดมาแต่แต่เมื่อวานนี่ฝนบ่มาตามนัดเนาะพี่น้องหรือตกอยู่ทางใดพี่น้องฟังอยู่ทางใดก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องฝนตกบ่นะครับผมทางเฮากับมันฮ้อนหลายก็ท่าฝนอยู่เนาะพี่น้องเนาะท่าฝนอยู่ คิดว่าฝนสิตกตามประกาศเพิ่นก็บ่ทันตกล่ะแต่ว่าก็คาดว่าสิตกทางอื่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอยามมื้อเช้ามาอากาศมันเย็นไหมแล้วก็มีเมฆนำพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เห็นเมฆอยู่พี่น้องตอนนี้ก็เห็นเมฆอยู่ เนาะแต่ว่าก็ ยังบ่ทันมีทางร้อยเอ็ดเฮาทางยโสธรเฮาก็บ่ทันมีพี่น้องอ่ะ ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งนึงเนาะพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในบ้านสมหวังชาแนลเฮาจะปล่อยมื้อละสองคลิปเนาะพี่น้องเนาะคลิปแรกจะปล่อยทันทีหลังจากถ่ายทำคลิปที่สองจะปล่อยประมาณสี่โมงเช้าก็ติดตามชมทั้งสองคลิปเด้อพี่น้องเนาะอ่าซอยสนับสนุนกันนะอ่าขอบคุณไปทางแฟนคลับแฟนเพจทางต่างจังหวัดภาคเหนือภาคใต้เนาะพี่น้องรับชมเป็นจังไดการรับชมก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องเนาะคอมเมนต์กันมาเนี่ยแล้วให้กำลังใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบใจ แฟนคลับแฟนเพจพี่น้องทางสปป.ลาวทักทายกันมาหลายคนพี่น้องเนาะรับชมชัดเจนดีเพิ่นว่าทางเพิ่นพี่น้องเพิ่นชมเฮาอยู่พี่น้องเนาะก็ขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าคันอยากได้งัวอยากควายจากทางไทยเฮาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะตลาดใกล้ๆก็มีทางร้อยเอ็ดก็น้องแจเนี่ยแหละพี่น้องเนาะเข้ามาทางมุกดาหารนะพี่น้องเนาะถ้าอุบลก็เข้าไปวารินพี่น้องเนาะวารินชำราบก็มีตลาดอยู่ใกล้ๆหรือไกลอีหลีก็ทางตะการพืชผลน่ะบ้านห้วยฝายพี่น้องวันเสาร์ ห้วยฝ้ายพัฒนาก็มีก็เข้ามาชมงัวควายทางไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะสปป.ลาวเฮาอ่ะขอบใจกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปบ้านสมหวังชาแนลสิพาเปิดราคากับห้อยเอก ร้อยเอ็ดเฮาห้อยหมูเนี่ยพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นห้อยหมูเพิ่นให้ร้านเพิ่นผูกอ่าจูงไว้ไปเปิดราคานะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มาสวัสดีเป็นควายเผือกเด้อพี่น้อง สวัสดีครับอ่ามาเปิดคลิปกับสายเผือกห้อยเอก แม่บ่แม่สาวบ่
สาวหน่อยฟันน้ำนม
แม่สาวน้อยฟันน้ำนมเผือกสิบหกเดือนป้าโทษพี่น้อง บ่ทันแจ้งปานใดแต่ก็เห็นชัดเพราะว่าควายเผือกพี่น้อง <laughs> สิเปิดคลิปกับควายเผือกเพราะเห็นเห็นชัดอ่ะสาวน้อยอยู่ที่พี่น้องยังอยากอันนี้อยู่เนาะเข้าตลาดใหม่เนาะ
หัวตะแยกว่าอย่างแม่
โอ้ยสูงเลยพี่น้องพูดอ่ะสูงร้อยสามสิบกว่าเนาะ สามสิบบวกพูดอ่ะต้นโตสีขาวจนพูนเลยพี่น้องขนาดมืดๆเห็นชัดเจนพี่น้อง อ่ะเบิ่งแข้งขาพี่น้องแข้งขาดี ห้อยเอกเปิดเท่าไหร่
เปิดหกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหกหมื่นกับห้าพันแม่สาวน้อยรุ่นฟันน้ำนมนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องแข้งขาหน้าตา เขาแก้วเนาะเขาแก้วเล็บแก้วหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้โอ้เล็บงามพี่น้องเล็บงามเด้อ่าหน้าตาเพิ่นพี่น้องโอ้ต้นโตดีพี่น้องอ่าเบิ่งรอบโตเพิ่นนี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องบักพร้าว โอ้บักพร้าวใหญ่พี่น้องกว้างดีเปิดกว้างเบิดหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สายเผือกตัวนี้อ่ะบานตัวได้อีก แม่บักใหญ่เนาะ แม่สาวคือกันสาวใหญ่พร้อมพร้อมผสมพี่น้องอุ้ยแม่ใหญ่อยู่ที่พี่น้องตัวนี้พูดเนื้อยาวอาดลาด เบิ่งพี่น้องหน้าตาสวย แม่สาว ยาวอาดลาดพร้อมผสมร้อยสามสิบห้าได้เนาะร้อยสามสิบห้าได้แม่นี่อุ้ยใหญ่พี่น้องแข้งขา พี่น้องเนี่ยตัวนี้ควายดำแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ให้เอก สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้อุ้ย ราคาพ่อต่อรองพี่น้องเพราะว่าควายใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้พูดอ่ะใหญ่ยาวพี่น้อง <laughs> ฟ้าวครับมื้อนี้ <laughs> คู่มวลชนเพิ่นมาละทักทายคู่มวลชนเพิ่นมาทักทายฟ้าว <laughs> วันเด็กสิพาหลานไปเที่ยว <laughs> ครับผม โอ้ครับผม ตอนนั้นสี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยวได้พอเล็กเด้อนี่เอาหอยเอกอุ้ยหน้าตาสวยดิพี่น้องพูดอ่ะ งามเนาะหน้าตาสวยมาเบิ่งหน้าตาอีหลีพี่น้องสี่สิบห้าราคาหอยเอก ได้กำไรอยู่บ่หอยเอก <laughs> ได้ได้มาถือคนว่าโอ้ยแข้งขาดีพี่น้องงามอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ได้เบิดสี่สิบห้าหกสิบห้านี่บ่ตัวหนึ่ง อ้าวแม่สาวหน่อยบาทแม่สาวหน่อยตัวนี้เปิดเท่าไหร่ สามสิบสองบาท อุ้ยพระเอกกำลังถืออยู่นี่อ่าร้านหอยหมูเพิ่นงามดีพี่น้องสุดยอดเลย แข้งขาดีดีแข้งขาใหญ่ยาวอาลาดพี่น้อง สามสิบสองอุ้ยสุดยอดทุกโตของเราได้มาสามโตหอยเอกเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยเอก ศูนย์เก้าสอง ห้าสี่สาม ห้าสี่สองสี่หกสิบห้าสี่สิบห้ากับสามสิบสองเนาะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับหอยเอกได้เอาขอบคุณหลายๆหอยเอกมันมานครับผม อุ้ยสวัสดีครับบาทนี่พ่อเล็กโพ้นทองได้มาบาทอุ้ยเอาตาเศร้าได้พ่อเล็กเหมือนนี้ <laughs> สิบห้าล้านไปเที่ยววันเด็กว่าสั่นโอ้ยวันเด็กพี่น้อง เอ้า
แม่ลูกครับอาจารย์
แม่ลูกลูกแม่ อุ้ยเบิ่งนี่ลูกเพิ่นพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้พี่น้องต้นโตดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องอ่ะลูกสาวเพิ่นงามลูกสาวงามเด้ อ่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาลูกสาวเพิ่นงามดีแม่แม่ใหญ่เนาะอ่าร้อยสี่สิบแม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งเตี้ยละต้นโตเพิ่น
แม่ครับมันเจ้าพ่ออยู่ไว้ครับ
แม่ใหญ่แข้งขาดีใส่ก่อ
ครับเจ้าพ่ออยู่ไว้
โอ้ใส่เจ้าพายุไว้ปาดเบิ่งวงเขาควายพอเล็กตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยเด้
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมันพ่อย่อครับครับ
โอ้บ่ใส่เจ้าพายุไว้
ครับเจ้าพ่ออยู่มีใบมีหลอดครั้บ
โอ ยมีใบมีหลอดมีเอกสารครบเบิ่งรอบโตพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยพี่น้องแข้งขาต้นโตพอเล็กเปิดไว้เท่าไหร่บ้านนี่
ห้าหมื่นแปดพันครับ
ห้าหมื่นกับแปดพันห้าสิบแปดเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่แม่ใส่เจ้าพายุไว้แล้วเด้พี่น้อง
ประกันตำนี้ครับอาจารย์
ประกันตำหนิเบิดทุกอย่างนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวก็งามเนาะ โอ้ย ห้าสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พอเล็กพ้นทองราคาเกษตรกรนี่หลี
แม่ร้อยสี่สิบครับเจ้าพายุไว้
อืมเนาะทับเจ้าพายุไว้ร้อยสี่สิบด้วยความสูงเพิ่น
วันที่ยี่สิบสามพยที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมาเนาะ มันก็ได้ประมาณสามเดือนเนาะประมาณสามเดือนอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพอเล็ก
ครับผมศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกพ่อเล็กโพนทองได้แม่ลูกลูกแม่แม่ใส่เจ้าพายุไว้ห้าสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อพ่อเล็กเด้อครับผม อ่ะ เบิ่งบรรยากาศตาเสาพี่น้อง เปิดราคาตาเสาเลยมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง อ่ะยางมา นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายตาเสาพี่น้องมาตลาดควาย เสาร์วันเสาร์วันเด็ก คึกคักเลยพี่น้อง อ้าว อันนี้แม่สาวบ่โอ้ยควายแม่สาวพี่น้องมาขออนุญาตได้เด้อครับผม
ครับ
ขออนุญาตแม่สาว หน้าตาสวยเด้อพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นหน้าตาตนโตสูงได้บ่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบหกครับ
ปุ้ยพี่น้องสูงร้อยสามสิบหกแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง สูงร้อยสามสิบหกเลยได้เบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่นตนโตเพิ่น อ่ะ เบิ่งหน้าตาตนโตแข้งขาเบิ่งรอบโตพี่น้องอ่ะมาเบิ่งรอบโตเครื่องเพิ่นดี เบิ่ง อ่ะเบิ่งพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเต็มนี่พี่น้องบ่ทันเต็มปานใดควายแม่ต้นโตสูงหุ่นดีเขาเอิ้นโครงสร้างดีเนาะหุ่นดีแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเปิดเท่าไหร่ครับบัดนี้
สามหมื่นครับ
เว้ยพี่น้องราคาสามหมื่นเนี่ยนี่ อนาคตแม่พันธุ์แม่คอกแม่ขายได้หุ่นดีโครงสร้างดีเพียงแต่ขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยเอาไปใส่หญ้าบ่เงยหน้าพุ่นละเนาะนี่เนาะเบิ่งที่ละพี่น้องสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งแข้งขาต้นโตดี ลูกมีเรามีก่อเบิ่งหน้าตาต้นโตแล้วเนาะลูกมีเรามีต่อก่อมาจาก
ถ้าจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเฮานี่แล้วเนาะ
สามารถ
โอ้อาสามารถร้อยเอ็ดเฮาเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้สามสิบได้พี่น้องนี่เบิ่งยืนพี่น้อง เท่ครับแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องอู้ยสุดยอดสุดยอด อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับผมครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้ยควายตัวนี้ก็งามเพิ่นผูกไว้ของผู้ใดเนาะพี่น้องนี่ งาม ควายงามเลยพี่น้องตัวนี้ของผู้ใดเนาะ ค่ะงาม ผู้หน่อยงามงามพี่น้องผู้หน่อยงามรอรอของผู้ใดเนาะนี่เนาะ
เอารถเขามาเมารถเขามา เมา เมาตัวยามา
ผู้หน่อยรอพี่น้องของผู้ใดเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งได้อพี่น้องเพิ่นผูกไว้ บ่หัวของผู้ใดเพิ่นผูกไว้
เพื่อเจอ
ขออนุญาตครับ แม่ลูกเด้เนาะ แม่ลูกลูกแม่บ่ อุ้ยลูกแม่เอ้าลูกงามเนาะเบิ่งพี่น้องแม่เพิ่นบ้านๆเบิ่งแม่เพิ่นแต่ว่าลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นสีสันดีดีลูกสาวเพิ่นงาม อ่ะลูกลูกแม่เด้พี่น้องลูกแม่งามอยู่พี่น้องนี่นะสีสันตนโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงร้อยยี่สิบกว่าได้บ่ ยี่สิบ อ่ะกะประมาณเบิ่งยี่สิบห้าบวกเนาะยี่สิบห้าบวกนี่แม่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งตนโตลูกสาวเพิ่น อ่ะตนโตสีสันงามลูกสาว แม่บ้านๆลูกสาวงาม แม่เพิ่นท้องไว้หรอภาพไว้หรอบ่ อ๋อเพิ่นว่าผสมไว้แล้วเอาไปรุ่นเอาเนาะเอาไปรุ่นเอานี่แม่เพิ่นพี่น้อง เปิดเท่าไหร่บัดแม่ลูก สามสิบเจ็ดพี่น้องอุ้ยสองตัวในราคาที่ลูกสาวงามเนี่ยพี่น้องพูดเหรอลูกสาวเลาะงามงามแม่ทับแล้วเอาไปรุ่นเอาดีบ่ดีได้สามเนาะสามสิบเจ็ดโอ้โถราคาพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งรอบตัวเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับบัด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
ห้าแปดสองสี่
ห้าแปดสองสี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่ใส่ไว้แล้วเพิ่นว่าเอาไปรุ่นเอาอีกสามสิบเจ็ดราคาพอต่อรองพี่น้องต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมทางต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศได้กันแล้วบ่หรือเพิ่นกำลังต่อรองยังเนาะเอาขออนุญาตนี่เด้อมาเบิ่งผู้ใหญ่พี่น้องอุ้ยผู้ใหญ่เอาไปเป็นพอขอกพอข่ายพอพันธุ์ได้สบายเลยพี่น้องตนโตดีดีหน้าตาตนโตแข้งขาบักพร้าวใหญ่พี่น้องเบิ่งยืนร้อยสี่สิบเกือบร้อยห้าสิบเนาะเพิ่นวัดเบิ่งล่ะบ่บ่ได้วัดบ่ครับเกือบร้อยห้าสิบได้พี่น้องเบิ่งการยืนยืนเท่ครับพี่น้องบุ้ยพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอข่ายพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้สบายเลยพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮึห้าเท่าไหร่ห้าสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้าสิบสามในราคาเอาไปเป็นพอขอกพอข่ายพอพันธุ์เบิ่งการยืนพี่น้องโตปลาคอข้อปลาเข็งเขาเอิ้นหัวควายแนวนี่พี่น้องตัวปลาคอข้อปลาเข็งตันจือลือพูดอ่ะห้าสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบายเพิ่นมาจากไสฮึโพใช่เลยเท่าเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับบัดศูนย์แปดสาม สี่เก้าศูนย์ สามสามแปดห้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องควายใหญ่บักผูใหญ่ห้าสิบสามเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักหน่อยเนาะเอ้าอุ้ยเบิ่งการยืนพี่น้องป้าโถควายใหญ่พอพันธุ์อนาคตเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอ้ยแม่พันธุ์ผู้ใดเนาะนี่ผูกไว้พี่น้องอ่ะบรรยากาศมื้อนี้คึกคักพี่น้องคึกคักแห้งบรรยากาศอ่าการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรคึกคักพี่น้องเป็นเสาร์วันเสาร์อีกมื้อหนึ่งที่คึกคักหลังจากปีใหม่มาแล้วพี่น้องก่อนปีใหม่รู้สึกว่าว่างแน่ว่างเว้นแต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้แน่นมาอีกแล้วพี่น้องเนาะแน่นแน่นมาอีกแล้วโอ้ยเบิ่งผู้พี่น้อง <laughs> อืมอืมอืมป้าดเพิ่นได้มาอ่ะถอยถอยเพิ่นพี่น้องถอยเพิ่นอุ้ยอุ้ยตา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 ยของของอ่ะอุ้ยควายมันหลายพี่น้องหลีควายเพิ่นอ่ะยังยังพี่น้องแม่บักใหญ่แม่ท้องบ่หรือแม่ลูก
แม่แม่เดียว
แม่เดียวบ่ทันท้องบ่ครับท้องว่างอยู่พี่น้องแม่บักใหญ่ท้องว่างอยู่พี่น้องเบิ่งตนโตหน้าตาหน้าหมอท้องชัดเจนอยู่พี่น้องแข้งขาใหญ่สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ฮึ ร้อยสามสิบห้าได้เพิ่นว่าโอ้ต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ ต้นโตใหญ่เด้พี่น้องใหญ่งาม เนื้อหนังมังสาดีพี่น้องพูดอ่ะโอ้สุดยอดสุดยอดแม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้เท่าใด สามสิบห้าแม่บักใหญ่นี่พี่น้องสามสิบห้า อุ้ยใหญ่เลยพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พูดอ่ะ บ่น้อยแม่บักใหญ่สามสิบห้าเพิ่นเปิดเพิ่นมาจากไสหือ เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาเนาะเสรภูมิแม่ใหญ่พี่น้อง สูงร้อยสามสิบห้าสูงเด้พี่น้องสูงใหญ่ งามเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยตาแต้มแจ่มจำได้พี่น้องพูดอ่ะ อ่ะสามสิบห้าเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าหก สองเก้าศูนย์ สองแปดห้าเก้าพี่น้องเพิ่นมาจากเสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาเพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม เป็นตาสื่อเป็นตาต่อรองเพิ่นอยู่พี่น้อง อ่ะอีกทางหนึ่งพี่น้อง หลายพี่น้องอ่ะพายางมาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ควายหลายพี่น้องตลาดชมภูบุตรหลายแห้งพี่น้องสายเนื้อก็หลาย ควายเลี้ยงก็หลายควายสวยงามก็มีเพิ่นผูกไว้พี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นผูกไว้อุ้ยหลายครับพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องทางนี้สายเนื้อ อ่ะย่างไปอีกโซนหนึ่งนะพี่น้องเนาะอุ้ยแต่ว่าหลายเลยพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม พี่น้องมาเบิงแม่ลูกลูกแม่ลูกแม่บ่ฮึ
ลูกแม่จ้ะ
โอ้ยลูกแม่พี่น้องควายแปลกควายแคะ
แม่ จ้ะ
โอ้ย
ลูกกับลูกแม่
สูง ร้อยนิดๆลูกเพิ่นพี่น้อง อุ้มก็ได้เบิ่งที่ลูกลูกน้อยๆนี่แม่เพิ่นพี่น้อง ควายแปลกควายแคะ ลูกน้อยๆแม่ก็น้อยพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์วงเขาอุ้ยแม่พันธุ์แม่เพื่อควายแคะเบิ่งท้องเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้อง บ่แม่นแคะแบบดื้อเด้พี่น้องควายเตี้ยควายแคระควายแคระเนาะเขาเอิ้นอุ้ยต้นโตอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดแต่ว่าน้อยพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นน้อยๆพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นน้อยๆอยู่ เพิ่นเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สามเจ็ดพร้อมส่งจ้ะ
สามสิบเจ็ดพร้อมส่งโอ้ยพี่น้องเพิ่นจะเอาไปส่งจังได <laughs> มาซะมาหน่อยแต่ควายแคระเพิ่นว่า บ่เป็นควายหุ่นเด้ควายแคระพี่น้องจำไว้แม่น้อยๆเอ้ามาอีกแล้วควายแคระ <laughs> สามสิบเจ็ด แม่ลูก
จ้าสามสิบเจ็ดพร้อมส่งเลยจ้ะ
โอ้ ส่งพร้อมส่งราคานี่พร้อมส่ง
ร้อยโลเด้อจ้ะ
ร้อยโลเพิ่นว่า นับจากร้อยเอ็ดเท่านี่บ่
จ้านับจาก
โอ้นับจากร้อยเอ็ดเท่า
จ้า
อ้าว
ยโสเพิ่นล่ะ
จากกุชุ่มเฮาพุ่น
แม่นจ้ะ
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าสามจ้ะ
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกควายแคระพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกนี่น้อยสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เป็นตาสื่อเป็นตาต่อรองของเพิ่นพี่น้องนั่นน่ะเบิ่งเอาเอาขอบคุณหลายๆหมาน
ลูกอยู่ไสล่ะโอ้ยเขาเหยียบเด้อลูกตัวน้อยหลาย
นะ <laughs> อ้าวมันหมานเด้อ
<laughs> ค่ะ
ผู้หรือแม่นี่ตัวนี้โอ้ผู้แคะคือกันอันเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่ หมื่นเก้าพัน ว้ายหน่อยคือกันนี่พี่น้อง อ้าว ไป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  หมื่นเก้าสิบเก้าเพิ่นมาจากไสเฮ้อ ฮะ ยโสธรกูชุ่มเหมือนกันพุ่นบ่หรือบ้านใดโอ้คำเขื่อนแจวยโสธร ดื้อ แคะ <laughs> บ่เป็นแคระแคะ <laughs> ตัวใจสิบเก้าโอ้สายเหนือพี่น้องแต่ว่าตนโตดีอยู่เด้สิบเก้าราคาบ่พอสองหมื่นราคาพอต่อรองของเพิ่นเพิ่นมาจากคำเขื่อนแจวเนาะ อ้าว ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดหก สองห้าสาม สองสามสองสามบุ้ยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ควายแคระเพิ่นว่าบักภูน้อย โอ้โทษโทษโทษครับ ขอบคุณหลายๆหมานครับผม อุ้ยเบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ควายแคะเพิ่น <laughs> ควายแคะเพิ่นว่า <laughs> ครับบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลเด้อสองช่องเด้ออันแข้งขาบักผูน้อยโตใหญ่เขาเอิ้นว่าผูน้อยโตใหญ่เนาะพูดอ่ะโตเพิ่นพี่น้องสูงเนี่ยพี่น้อง อุ้ยสูง ว่ามันเกือบร้อยสี่สิบพุ่นบ่เนาะ พูดอะร้อยสี่สิบได้แต่ว่าผูน้อยเด้พี่น้อง ผูน้อยโตใหญ่เขาเอิ้นขนแข้งหน้าขา ต้นโตเพิ่นดีดีพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เพิ่นเปิดเท่าไหร่
สามเอ็ด
สามหมื่นเอ็ดพี่น้องตัวนี้สามหมื่นเอ็ดเพิ่นเปิดไว้โอ้พอต่อรองเพิ่นบักผูน้อยพี่น้อง ต่อได้อีกเพิ่นว่าพูดอะ เพิ่นมาจาก
สารคาม
สารคามเฮาเนาะเอ้าขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
ศูนย์แปดหนึ่งสี่
ศูนย์แปดหนึ่งสี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอ้าขอบคุณหลายๆหมานฝากเนี่ยเด้อล่ะเด้อโอเคครับโอเคครับผมโชคดีมันๆครับผม มาเบิ่งผูใหญ่อีกตัวหนึ่งพี่น้องพูดอะ หอยเวียดนามกำลัง กวนเพิ่น <laughs> กำลังแต้มเขาเพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอะว่าผู้ใหญ่สูงร้อยห้าสิบได้ต้นโตยาวอาลาดโตประคอข้อประเข็งเพิ่นกำลังให้กันเท่าใดบ่ฮู้เวียดนามเพิ่นกำลังต่อรองอยู่แต่ว่าโตใหญ่ล่ะพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นควายเนื้อแต่ว่าเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิ ขอรายละเอียดนำเพิ่นพี่น้องใหญ่อีหลี เอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงได้พี่น้องพูดอะใหญ่แฮง พูดอะอู้พี่น้อง ใหญ่อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกัน
เอาอีกห้าร้อย
กำลังได้กันบ่ <laughs> อุ้ย ใหญ่มาเบิ่งควายใหญ่โตประคอครอบใหญ่ เออบ่ทันได้บ่ทันได้ <laughs> เพิ่นเพิ่นสิให้เท่าใด โอ้
อ่าบอกห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดแต่ว่าบ่ทันได้กัน เพิ่นซื้อมาหกหมื่นกว่าเพิ่นว่าอู้ใหญ่พี่น้องเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้ยาวอาดลาด โอ้ผสมได้เลยเพิ่นว่ามีผลงานพร้อมเรียบร้อยพูดอ่ะเพิ่นหัวตะให้กันห้าสิบกว่า
ไปแต่น้ำล้ำ
อืมอ่ะ
น้ำล้ำน้ำ
อันเพิ่นเพิ่นเปิดเท่าไหร่
ผมเปิดไปหกหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดเพิ่นให้ห้าสิบเจ็ด <laughs> หกสิบเจ็ดกำลังได้กันอยู่ได้พี่น้องเอ้าเพิ่นสิได้ละเพิ่นสิแต้มเขากันนะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
ศูนย์หกสี่เก้า
ศูนย์หกสี่เก้าพอพันพี่น้องเอาไปพอคุ้มฝูงได้สบายบักไงหกสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แต้มเขา <laughs> เซลเซลหลายแห้งพี่น้องเบิ่งควายหลายแห้ง ย่างยากเลยพี่น้องพูดอ่ะ ย่างยาก บักเผือกไง ขออนุญาตนี่เด้อครับนี่เด้อ เผือกตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดเท่าไหร่ หกหมื่น เผือกใหญ่พี่น้องหกหมื่นเพิ่นเปิดไว้อุ้ยใหญ่สูงอยู่ร้อยสามสิบ เจ็ดสามสิบแปดได้พี่น้องเบิ่งสูงใหญ่เลยพี่น้องเผือกใหญ่เอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอคุ้มฝูงได้พี่น้องบักเผือก หกหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง มาเบิ่งอีกพอพันบักใหญ่พี่น้องสายควายดำตะวันใหญ่แข้งขาตนโตดีดีสูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องสูงใหญ่โตพะคอข้อไปเข็งคือกันโอ้พี่น้องสายพอพันมื้อนี้มีแต่สายพอพันคลิปแรกพี่น้องคลิปสองจะสิพาไปเบิ่งควายแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะงามตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ ฮะ หกหมื่นคือกันท่อกันแต่ว่าตัวนี้ใหญ่พี่น้องแต่ว่าสายดำใหญ่อีหลีพี่น้องอุ้ยเบิ่งพี่น้องสายดำบักใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะตัวนี้ก็หกหมื่นแต่ว่าสายเผือก มาจากไสครับ ฮะ เมืองอุบล อันบ้านใด เชียงใหม่โอ้มาจากเชียงใหม่อุบลราชธานีเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าห้า หกห้าเจ็ด หนึ่งห้าสี่เจ็ดบ่โอ้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้มาสองสายพันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องพอพันธุ์บักใหญ่ทั้งสองสายพันธุ์นี่สายดำโตบักใหญ่หกสิบคือกันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้ก็สายเผือกใหญ่ยาว แต่ว่าสูงบ่ทอสายดำแต่ว่าราคาทอกันเอาไปเป็นพอสายเผือกได้พี่น้องอ่ะ อุ้ยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรมันฝากเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม กับแม่ใหญ่ๆงามๆพี่น้องมาแล้วบ่ครับ โอ้เสียเวทกำลังหา <laughs> โอ้มานี่แหละครับทายไประยะหนึ่งเปิดแล้วครับเปิดแล้ว โอ้เอาขออนุญาตครับผม มาเบิงควายเขาเขาเง่าเขางามพี่น้อง มาเบิงเขาพูดอ่ะพี่น้องเอกลักษณ์เพิ่นคือเขาเง่าควายแม่นี่แม่แยกลูกมาเนาะ แม่แยกลูกมาสูงร้อยสามสิบเจ็ดได้ปะ
ร้อย สี่สิบบวก
อุ้ยร้อยสี่สิบบวกพี่น้องป้าโทแม่ใหญ่เลยพี่น้อง แต่เพิ่นแยกลูกมาเพิ่นแยกลูกมาอยู่พี่น้องเบิงเบิงตนโตหางงามหางยาวร้อยสี่สิบได้เขายาวพี่น้องเขายาวครับพี่น้องพูดอ่ะ เบิงถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิงแข้งขาเพิ่น แยกลูกมาร้อยสี่สิบบวกความสูงเพิ่นเบิงเขาเพิ่นพี่น้องเขาบักใหญ่เบิง เบิงรอบตัวแล้วเด้พี่น้องอ่ะ มาฟังราคานำเพิ่นบาดนี้ เพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไว้สามสิบห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องฮะ
ท้องครับ ท้องพร้อมครับ
โอ้ท้องแล้วพี่น้องเว้ยควายท้อง ท้องแล้วเนาะ
แม่นครับท้องสามเดือน
โอ้ท้องสามเดือนแล้วพี่น้องสามสิบ
สามห้า
ห้าเพิ่นเปิดไว้ป้าดในราคา เพิ่นตัดต่อรองพี่น้องท้องแล้วร้อยสี่สิบความสูงเพิ่นแม่บักใหญ่อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นพึ่งท้องสามเดือนจักหน่อยนี่เต็มเลยเนาะ
แม่นครับทันเลี้ยงยังไม่
บ่โดนนี่เต็มเลยโอ้ยพี่น้องราคาไหมพอต่อรองแห้งพี่น้อง เพิ่นมาจาก
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
สองห้าหนึ่งหนึ่งครับ
สองห้าหนึ่งหนึ่งบ่
ครับ
โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองแม่ท้องแล้วสามเดือนนี่พี่น้องโดยเฉพาะเบิ่งเขาเพิ่นเปิดเป็นตาลายพี่น้องกว้างยาวงามอัตลักษณ์เอกลักษณ์ได้เลยอ่ะมันหมานเด้อครับผมอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปแรกเนาะ โอ้ยปิดคลิป <laughs> กับหางควายอ่ะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะพี่น้องเนาะร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ